สวัสดีครับผมแมงทับภู Channel นะครับ ผมมาดูว่าอ่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมที่บ้านแมงนะฮะเนาะไปกันเลยนะครับผม นี่เนี่ยอ้าวนะครับ ผมผมไม่ยังไม่รู้นะเนี่ยว่าอ่ามีรถไถมาดันดินนะให้ตอนไหนนะฮะนี่นะครับ FC อ่านะฮะอ่าดันดินแล้วนะฮะ FC เช้านี้ที่บ้านแมงนะฮะโอ้เปลี่ยนแปลงเยอะนะครับสะอาดหูสะอาดตาไปแล้วนะฮะอ่านี่นะฮะอืมนะฮะเป็นไงบ้าง FC ท่อน้ำแตกใช่ไหมน่ะอ่านะฮะอืมตั๊กแตนมีตั๊กแตนด้วยนะ FC อ่าฮะดันมาถึงนี่นะ FC นี่นะครับผมอืมดันมาถึงนี่เลยนะฮะ รถก็มีสามารถมาจอดได้นะฮะ FC สามารถมาจอดรถได้นะครับผม <laughs> ดันดินออกแล้วฮะเนาะปรับหน้าดินให้มันเท่ากันแล้วนะฮะเนาะนี่นะฮะเราก็ต้องไปนะครับผมเนาะทรายนี่ครับผมนี่เนี่ยเห็นไหมทรายนะฮะ FC เขาก็ดันออกนะมาอ่ากันไว้นะฮะเนาะเพื่อที่จะอ่าได้ดันง่ายนะครับผมเนาะนี่นะฮะโต๊ะหินอ่อนก็ย้ายที่นะครับผมเนาะนี่นะฮะเพื่อที่จะได้ปรับหน้าดินได้นะฮะอ่าฮะเขียดเขียดเขียดกระโดดมันเข้าบ้านแล้วนะฮะอ่าพี่แมงกะพรุนเอ่อพี่แมงกะพรุนครับ
ครับ
ผมถามหน่อย
ว่า
เมื่อคืนนี้เขามาดันดินให้กี่โมง
หกเกือบทุ่มแล้วมั้ง
เกือบทุ่มนะฮะ
ใช่
อ๋อนะ
หกโมงประมาณหกโมงทุ่มนึงเลยประมาณนั้นแหละ
อ่านะฮะผม ค่าเขาเอาค่าดันดินเท่าไหร่นะ
ถ้าอะไรไม่รู้ต้องถามเมกาบี้
นะฮะแล้วเมื่อวานนี้พี่ทำอะไรบ้างอะ
เมื่อวานนี้เหรอนอนนอนดูหนัง
อ่าฮะ นอน <laughs> เอ้าไม่ได้ดูเออเขาดันดินเหรอ
ก็ดูก็ดูอยู่นี่แหละ ก็ดูเขาอยู่นี่แหละ
อ๋อ โอ้อะไรของอะไรเยอะแยะนะพี่ อันนี้มาจากไหนเนี่ย อันนี้แมลงงวงช้างนะเนี่ย
ก็ที่ ก็ที่ FC ส่งมาให้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ นะฮะ นี่เขาเรียกว่าแรงอะไรฮะ
อืม เมงอะไรอะเขาเรียกเมงอะไร เมงช้างเหรอ
แมง แมงงาใช่ไหม
อ๋อเมงม้าอ่า
อืมใช่ไหมฮะเนี่ย นี่นะฮะนะครับ พี่แมงกะพรุนก็นอนสบายใจเฉิมนะฮะตอนนี้นะ
อ้าว ทำไมไปไลฟ์สดอยู่ที่นี่
นะฮะครับผมแล้วก็มาดูบ้านๆนะรอบๆนะ FC อ่านี่นะครับผมเนาะแล้วก็สะอาดหูสะอาดตานะครับผมเนาะอ่าแก้วมังกรก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยต้นแก้วมังกรเนี่ยครับ FC ก็ดันออกนะครับผมเนี่ยครับดันออกนะฮะเนี่ยนะฮะเนาะอ่า ดันออกแล้วก็ต้องเอาแต่ว่า เอ่อท่อน้ำประปานะแตกนะฮะ FC แตกกระจายเลยน้ำไหลแล้วครับผมแล้วก็ได้อุดตาอุดน้ำไว้นะฮะ อันนี้มันท่อเก่านะฮะ FC คงจะไม่มีน้ำหรอกมั้งฮะอืมภาพดินก็เสมอกันแล้วนะฮะเนาะปกติที่แรกอะ่ะ มันไม่เสมอกันนะฮะ ดินนะฮะนี่นะครับผมร่มเย็นร่มรื่นนะฮะ FC อ่าเราไปดูว่า จะเปิดน้ำออกไหมเพราะว่าท่อประปามันแตกนะฮะ FC นะ ไปกันเลยนะ อากาศอ่าร้อนมันก็ร้อนนิดหนึ่งนะฮะเนาะออกไหมออกเหมือนเดิมฮะ แต่คนละสายนะฮะ FC คนละนั่นกัน ก็นะครับก็ลื่นหูลื่นตานะครับผมเนาะแล้วก็จะเตรียมอ่าปลูกดอกไม้นะครับผมเนี่ย เป็นสวนปลูกดอกไม้กันนะฮะเนาะเนี่ยผมก็จะลองถามแมงกะบี้ว่าอ่าพื้นที่ตรงไหนที่จะปลูกผักอีกได้บ้างนะฮะนี่นะฮะเนาะบ้านแมงดูรวมๆแล้วโอเคอยู่นะนะฮะสวนหญ้าอาชีนะฮะแล้วก็ออกมาดูผิวเผินนะครับว่า ภาพรวมบ้านแมงนะฮะ ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะฮะ FC อ่า อ่านะฮะ นี่ครับผม อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์นะฮะ อ่า ต้องตากแดดนะฮะเนาะ อ่า ถึงจะ อ่า ออกแสงได้ดีนะฮะนะพอเอาไปตากแดดก่อน ผมไม่ถึงนะ ผมก็ต้องกระโดดนะฮะ FC เฮ้ยตกตกนะฮะตกไม่แตกนะมั้งฮะ เราต้องตากแดดไว้ไฟโซลาร์เซลล์นะฮะ อืม นี่นะฮะอืมนี่ครับผม มาดูหน้าบ้านนะครับ มาดูหน้าบ้านกันนะ FC มันอาจจะรกเพราะใบไม้ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงนะฮะเนาะรกนิดนึงนะฮะนะครับผม อ่า อาจจะรกเราก็จะทำความสะอาดกันนะฮะ FC อ่าพี่แมงกะพรุนก็นอนสบายพักผ่อนนะฮะอ่านี่นะฮะ มีมดแดงด้วย FC มดแดงนะฮะนี่ เต็มเลยนะฮะลมลื่นนะฮะลมลื่นดีด้วยนะฮะ ก็ย้ายจากล้อมาบังจากอ่าห้องห้องตัวอ่าห้องครัวชั่วคราวนะฮะ FC นี่นะฮะอ่านี่นะครับผมเนาะเห็นไหมฮะล้อย้ายล้ออ่านั่งยางน่ะมาเอ่อเข้าที่ห้องครัวนิดนึงอาจจะคับแคบไปบ้างนะ FC <laughs> นี่นะครับ ก็รอนิดนึงนะครับผมเนาะตอนนี้แมงกะบี้ก็กำลังจะอะไรนะ รอแมงกะบี้อยู่นะฮะเนาะเพื่อที่จะได้มอบอ่าได้ให้ค่าค่าค่าน้ำค่าไฟ ไม่ใช่ค่าเช่าอยู่นะฮะสองพันบาท กับย่าชีนะฮะเนาะร่มรื่นดีนะ FC อืมอืมนะฮะนี่แหละครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมเนาะคือรายงานอ่าบ้านแมงพื้นอ่าบ้านแมงนะครับเพราะเพราะว่าปรับพื้นดินนะฮะเนาะอยากให้ FC ได้ดูกันนะฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ。